สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ จุด ลดลงไป สิบแปดจุดเก้าเจ็ด จุด หรือว่าติดลบไป หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มการแพทย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มการเงิน ค้าปลีก ธนาคาร ไอ ซี ที อสังหาริมทรัพย์ อาหาร พลังงาน อิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่มขนส่ง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ BCH ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ BDMS บวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ราม บวกขึ้นมา หกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ THG บวกขึ้นมา หกจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วิภา บวกขึ้นมา สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ CHG บวกขึ้นมา สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ sentiment เชิงบวกหนุนเข้ามา หลังจากที่ทางด้านของกรมการแพทย์นั้น มีการสั่งให้เตรียมรับมือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีแนวโน้มเพิ่มกันขึ้นมา หลังจากสายพันธุ์ใหม่เริ่มมีการระบาดที่รุนแรงมากขึ้น ทางด้านของ CMC ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ก็มีการนำเข้าทางด้านของชุดตรวจ เอ ที เค เพิ่มขึ้น โดยมีการประเมินว่าความต้องการในการใช้ชุดตรวจโควิด สิบเก้า นี้ ซึ่งเป็นการตรวจแบบเร่งด่วนนั้นยังคงมีเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ เอส ที เอ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เอส ที จี ที บวกขึ้นมา แปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการ rebound กันขึ้นมาในช่วงสั้นหลังจากช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นแรงบวกระยะสั้นเข้ามาจากกรณีที่โควิดนั้นกลับมาระบาด ทางด้านของ Biotech วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรงถึง ยี่สิบสองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีการเข้าซื้อกิจการธุรกิจกลั่นน้ำมัน ไบโอดีเซล Matter Oil Synergy Holding ซึ่งก็คาดว่าจะมีการบันทึกรายได้เข้ามาได้ทันที และก็น่าจะหนุนให้กำไรในไตรมาสสองปีหกห้านั้นเติบโตได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ Wise ราคาหุ้นวันนี้บวกขึ้นมา สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ากำไรในไตรมาสสองปีหกห้านี้จะเติบโตได้ค่อนข้างดี โดยทางด้านของธุรกิจ Sea Freight นั้นก็ยังสดใสอยู่ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ Centel ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เอราวัณติดลบไป สาม จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ็ม บี เค ติดลบไป สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นหุ้นในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเชิงลบจากการที่ทางด้านของโควิด สิบเก้า นั้นมีแนวโน้มการแพร่ระบาดที่เพิ่มกันขึ้นมา ทางด้านของ เอ แซป วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันจากในกรณีของโควิด สิบเก้า นั้นมีการระบาดเพิ่มกันขึ้นมา ซึ่งก็อาจจะทำให้มีผลกระทบต่อการยอดใช้รถเช่าหลังจากนี้ ทางด้านของโมโน ราคาหุ้นติดลบไป สิบจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ ที เอส ติดลบไป สิบจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาหุ้นทั้งสองหุ้นนี้ถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากเมื่อวานนี้เก็งกำไรในดีลของการที่ Advance นั้นซื้อกิจการ Triple T Broadband จากตลาดของ Jazz เลยทำให้สองหุ้นนี้มีการเก็งกำไรกันขึ้นไปค่อนข้างแรงมาก ทางด้านของ J-Mart วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เจ เอ็ม ที ติดลบไป เจ็ดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Singer ติดลบไป เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ J ติดลบไป ห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหุ้นในกลุ่ม J-Mart นี้ถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีการเก็งกำไรเรื่องของการเปิดตัว JFin Chain ซึ่งก็เป็นบล็อกเชนน้องใหม่ในเครือของ J-Mart แล้วก็จะมีการเปิดใช้ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นในกลุ่ม J-Mart เองก็มีการปรับตัวกันขึ้นไปค่อนข้างแรง ทางด้านของ เค ที ซี ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ธานีติดลบไป สี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ติดล้อติดลบไป สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการกังวลเรื่องของเงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทำให้กดดันในเรื่องของการชำระหนี้ของบรรดาลูกหนี้ต่างๆนั่นเอง ทางด้านของมาลีราคาหุ้นติดลบไป สิบห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นนั้นยังคงปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่มีความกังวลในเรื่องของกระแสการควบคุมเครื่องดื่มผสมกัญชา ทางด้านของ เอ็น อาร์ เอฟ ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการกังวลเรื่องของภาพการชะลอตัวของเศรษฐกิจในเฉพาะในสหรัฐและก็ในยุโรป ซึ่งก็ถือเป็นตลาดหลักของ เอ็น อาร์ เอฟ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ